คุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการสอนสร้างสุขนะครับ P ศูนย์ แปด ก็คือประถมนะสัปดาห์ที่ แปด แล้วเทปที่ แปด แล้ว วันนี้เราจะพูดคุยกับคุณครู ธัญลักษณ์ใจใหญ่นะครับ แล้วก็ครูเกตนะครับ แน่นอนวิชาศึกษาและพละศึกษานะครับ เดี๋ยวเราไปทักทายกันก่อนนะครับ เชิญเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อคุณครูธัญลักษณ์ใจใหญ่ค่ะ สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและปีที่สองค่ะ
ครับ สวัสดีครับ อีกท่านหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐวดีนามสกุลบุญชูค่ะ สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ
โอเคสวัสดีครับ ก็วันนี้นะ อยู่ในฤดูหนาวเนาะจะสังเกตเห็นว่าเสียงแต่ละคนก็เริ่มแบบว่ากรอบกรอบแกรบๆนะครับแล้วไงรักษาสุขภาพกันด้วย วันนี้พี่ทันมีบทเรียนอะไรจะมาพูดคุยกับเราครับ
ก็เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนว่ายน้ำอะค่ะ
อ่าโอเคถ้าอย่างนั้นพร้อมแล้ว
อ่า
เปิดสไลด์แล้วคุยกันได้เลยครับ
ค่ะ
ขออนุญาตแชร์สไลด์ค่ะ
ค่ะ ก็คือจากการเรียนการสอนวิชาว่ายน้ำจากเทอมแรกที่ผ่านมานะคะ ก็ยังพบเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษานะคะ ยังมีบางส่วนหรือบางคนนะคะ มีอาการกลัวน้ำอย่างเช่นปัญหาที่เราเจอมา ก็คือปัญหาเนี้ยเจอแน่นอนตลอดตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมนะคะ ก็คือปัญหาโรคประจำตัวของนักเรียน อย่างเช่นโรคแพ้สารเคมี แล้วก็โรคแพ้โรคภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจเป็นต้นค่ะแต่ปัญหาที่สองก็คือปัญหาเกี่ยวกับสภาพอากาศ อย่างเช่น อากาศเย็น น้ำอากาศเย็นที่อยู่ในน้ำแล้วก็ค่าของฝุ่น ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ แล้วก็ปัญหาที่ตามมาที่แน่นอนที่เจอกันบ่อยมากก็คือการเรียนการสอนนะคะ ที่เด็กไม่ชอบเรียนว่ายน้ำ นะคะ ก็คือมีมีประสบการณ์กันบ่อย มีทัศนคติอะค่ะ กับเด็กนะคะ ว่าไม่ไม่ชอบเรียนว่ายน้ำกลัวว่ายน้ำนะคะ แล้วก็การเรียนการสอนว่ายน้ำในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ กรอบ กรอบการวิจัยตัวแปรจัดการกระทำคือโปรแกรมการฝึกโดยการใช้เกมเป็นฐาน อย่างเช่นเกมกิจกรรมทางน้ำเราก็จะมีเกมให้เด็กเล่นก่อนนะคะ เช่นเกมเป่าลูกบอล แล้วก็ เกมโฟมมหัศจรรย์อย่างนี้เพื่อให้เด็กเกิดความคุ้นเคยกับน้ำแล้วก็เกิดอาการกลัว ตัวตัวแปรตามได้แก่ผลสัมฤทธิผล ทางการเรียนว่ายน้ำทักษะการเอาตัวรอดจากทางน้ำอย่างเช่นทักษะการลอยตัวปลาดาวคว่ำแล้วก็ลูกหมาตกน้ำ วันก็จะยกเกมให้นักเรียนดู หลากหลายเกมนะคะแต่ว่าวันนี้คุณครูก็จะมายกตัวอย่างให้นักเรียนดูก็คือเกมเป่าลูกบอลเป่าลูกบอลครูก็จะอธิบายการเป่าว่าเป่ายังไงที่ให้เด็กที่ว่าจมูกลงไปในน้ำที่ว่าจะได้ไม่สำลักน้ำแล้วก็เกิดอาการกลัวครูก็จะเริ่ม ในการทำตัวอย่างให้เด็กดูก่อนนะคะก็คือเอาลูกบอลวางไว้บนกับผิวน้ำแล้วก็ใช้ปากเป่าโดยที่จมูกไม่ลงกับน้ำเด็กจะโอเคเกิดความมั่นใจของเด็กนะคะ จากนั้นก็เรียกเด็กมาสองคนเพื่อทำการเป่าให้เพื่อนๆดูในกลุ่มนะคะเด็กก็แบบว่าจะนั่งยองๆลงไปในน้ำเดี๋ยวก็เอาลูกบอลวางเดี๋ยวก็เป่าไปถึงข้างขอบสระ จากนั้นพอถึงขอบสระแล้วปุ๊บเราก็จะให้เด็กหยิบลูกบอลเดี๋ยวก็วิ่งไปให้เพื่อนคนที่สองต่อคนที่สองก็เริ่มเป่ามาเหมือนเดิม นะคะเป็นแถวค่ะ ก็ทำอย่างนี้ประมาณสักสองสามครั้งเด็กก็จะเริ่มเกิดอาการเออเลิกกลัวน้ำแล้วก็ไม่สำลักน้ำนะคะ ก็หัวข้อการวิจัยที่เราหามาก็คือการฝึกโดยใช้เกมเป็นฐานที่มีผลต่อสัมฤทธิ์ทางการเรียนว่ายน้ำและทักษะ ที่เอาชีวิตรอดในน้ำของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง คำถามวิจัยก็คือแบบฝึกทักษะการว่ายน้ำโดยใช้เกมเป็นฐานและทักษะการเอาชีวิตรอดในน้ำของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ค่ะขอจบแค่นี้ค่ะ
โอเค ฟังดูแล้วเนี่ยอยากอยากทราบนิดนึงอะครับครูทันว่าครูทันมีวิธีการศึกษา ปัญหาศึกษาสาเหตุของการที่เด็กไม่ไม่อยากลงน้ำเนี่ยยังไงครูทันศึกษายังไงครับ
ก็คือจากการเริ่มแรกก็คือศึกษาดูนะคะคือสังเกตเราใช้ในการสังเกตลองมาให้เด็กเนี่ยลงจุ่มน้ำแล้วก็ทดสอบโดยการให้เอามือนะคะวักน้ำเหมือนเป็นขันนะคะวักน้ำขึ้นมาเด็กบางคนเนี่ยไม่กล้าเอาจมูกลงน้ำเลยแต่บางคนเนี่ยก็คือ
อืม
เอาจมูกลงไปได้ก็คือเปรียบเทียบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้คือสภาพปัญหาใช่ไหมสภาพที่เรามองเห็นคือเด็กเนี่ยกลัวไม่ไม่กล้าแตะน้ำไม่กล้าลงสระไม่อยากน้ำไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยทีนี้สาเหตุที่เห็นมีสามด้านเนาะมีเรื่องของประสบการณ์ที่ไม่ดีเรื่องอากาศที่นู่นนี่นั่นนะนะแล้วก็อากาศหนาวอากาศเย็นฝุ่น
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้าและอีกประเด็นเรื่องอะไรนะ
โรคประจำตัว
สัก
โรคประจำตัว
อารมณ์ประจำตัวที่ที่เขานั้นเนี่ยพวกนี้เป็นเป็นสาเหตุเราได้ข้อมูลตรงนี้มายังไงครับสามอย่างนี้
ก็คืออย่างแรกที่ว่าเด็กเราจะสอบถามเด็กก่อนว่าใครมีโรคประจำตัวอะไรบ้างแล้วก็ใครแพ้คลอรีน
อืม
แพ้แพ้น้ำคลอรีนจากสระบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าใครแพ้บางครั้งครูก็ขอ ขอจดหมายทางแพทย์
อืมเพราะฉะนั้น
บางคนก็บอกว่าแพ้อะไร
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าปัญหาตรงนี้ของเราจริงๆคืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เด็กไม่สามารถลงลงน้ำได้ถูกปะ ไม่ว่าจะเป็นจากประสบการณ์ส่วนตัวจากการที่รู้ว่าตัวเองมีโรคประจำตัว
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของอะไรนะเรื่องปัจจัยสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ทำให้วันนั้นไม่ได้ลงสระเพราะฉะนั้นเนี่ย สาเหตุต่างๆเหล่านี้มันก็กระจัดกระจายเนาะมันเป็นกลุ่มของมันมีทั้งปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกใช่ปะที่ทำให้เด็กไม่สามารถลงน้ำได้ ทีนี้เรามาดูว่าพอเด็กไม่สามารถลงน้ำได้ด้วยสาเหตุต่างๆเราจัดการกับปัญหาแต่ละด้านน่ะอย่างไร ถ้าสมมติเป็นเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า หรือเรื่องของอากาศหนาวอากาศเย็นอย่างเงี้ยแน่นอนยังไงก็ลงไม่ได้ใช่ไหมเกด
ใช่ค่ะ
นะเป็นนโยบายอยู่แล้วใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
มีเด็กคนไหนที่อากาศหนาวจัดๆอย่างวันเนี้ยแล้วอยากลงน้ำไหม
มีค่ะ
มีเหรอ
มีค่ะเอา
มี
โอเค
เอาชุดมาด้วยค่ะ
เราชุดมาด้วยแต่ว่ามันก็ไม่ได้นะเดี๋ยวจะไม่สบายแล้วคนไหนที่เป็นโรคประจำตัวแต่ว่าอยากที่จะลงสระ พยายามที่จะตะเกียกตะกายมีไหม ที่ให้ตัวเองได้ได้เรียนอะไรอย่างเงี้ยมีโรคประจำตัวโรคอะไรบ้างที่เป็นอุปสรรค
ที่ ที่เป็นอุปสรรคของครูที่เห็นนะคะบางคน โรคเกี่ยวกับที่ผ่านมาคือโรคหัวใจ
อืม
อ่าที่ผ่านมาของเด็กปสอง
อ่า
ก็คือเขาบอกว่าเป็นโรคหัวใจแต่พอเราให้ทำใบงานอะไรเนี่ยเหมือนว่า ไม่เป็นแล้ว แต่ว่าครูครูทันก็ไม่ได้ให้ลงเพราะว่ากลัวก็คือให้เขา
ใช่
จดหมายมาให้ทางแพทย์นะทำจดหมายยืนยันกับทางบ้าน เพราะว่าถ้าเป็นอะไรไปเนี่ยเราต้องรับผิดชอบเต็มที่ก็บอก
ใช่มันมันคือ
แต่ก็แบบ
ความเสี่ยงนะคือถึงเขาจะรักษาหายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอาการมันจะกลับคืนมาเมื่อไหร่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามในเคสเหล่านี้ที่เขามีโรคประจำตัวเราก็ควรงดไว้ก่อนหรือว่าให้เขามีใบรับรองแพทย์ว่าเด็กสามารถที่จะเริ่มเรียนว่ายน้ำได้แล้วนะอย่างเงี้ยถึงจะสามารถให้ลงสระได้แล้วแล้วถ้าเด็กเขาลงน้ำไม่ได้เนี่ยด้วยสองเคสตรงนี้เราแก้ เราแก้ปัญหายังไงไม่ว่าวันสมมติวันนี้ต้องงดใช่ไหมทำให้เด็กเรียนว่ายน้ำได้น้อยลงถูกไหมไม่เป็นไปตามหลักสูตร เด็กคนนี้มีโรคประจำตัวก็เรียนตามหลักสูตรไม่ได้ซึ่งเราจัดว่ายน้ำถูกปะเราแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงให้กับเด็กกลุ่มนี้
ตรงนี้แหละค่ะก็คือทำใบงาน
โอเค
เดี๋ยวก็เวลามีสอนก็จะให้เด็กอ่ะจดว่าครูสอนอะไรไปบ้าง แต่ส่วนใหญ่ครูทันเจอก็จะทำใบงานให้เด็กแบบง่ายๆแต่คะแนนก็ลดหลั่งลงไปค่ะก่อนที่เราทำเราก็อธิบายให้เด็กฟัง
คือจริงๆแล้วอ่ะเราสามันในหลักสูตรเขาไม่ได้กำหนดหรอกว่า เทอมไหนพละอะไรพละบกพละน้ำไม่มีคำนี้ใช่ไหมมีไหม ในหลักสูตรมีไหมคำนี้พละบกพละน้ำ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีถูกไหมเพราะจริงๆเขาดูเรื่องของอะไรเป็นเป็นหลักสมรรถนะใช่ไหม
ใช่
สมรรถภาพทางกายถูกปะสมรรถภาพทางกายทางใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นกีฬาการอะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะกีฬาชนิดใดไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นเรื่องเดียวกันที่ทุกโรงเรียน ทุกที่สามารถจะสอนได้เพราะฉะนั้นอีกแนวหนึ่งก็คือว่าถ้าครูทานเกตสามารถที่จะจัดหลักสูตรเฉพาะให้กับเด็กกลุ่มที่เขาไม่สามารถที่จะ ลงน้ำได้ นะเขาใช้กีฬาหรือการออกกำลังกายบนบกนี่แหละแต่ตอบโจทย์ในเรื่องสมรรถภาพสมรรถภาพทางกายทางใจอะไรพวกนี้ได้เนี่ยก็คิดว่าตอบโจทย์ตรงนี้ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเราไปบังคับให้เขาจดนะ ไปให้เขาจดให้เขาทำนู่นนี่นั่นอ่ะแน่นอนว่าสิ่งที่เด็กไม่ได้คืออะไรตัว P ถูกไหม ในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายการออกกำลังไม่ได้เจตคติได้ไหมอาจจะอยากแต่ก็ไม่มีโอกาสถูกไหมไม่มีโอกาสได้ลงมันก็ไม่เกิดอยู่ดีแต่ความรู้ก็จะได้เฉพาะความรู้ในขณะที่เพื่อนได้อะไรเป็นตัวหลักที่ลงน้ำได้ทั้ง P ทั้ง A ถูกไหมทั้งการปฏิบัติแล้วก็ความรู้สึกความการกลัวนะอะไรต่างๆอันเนี้ยคือคือสิ่งที่ฝากเกตเอาไว้ว่าลองดูว่าเทียบเคียงยังไงถ้าเด็กบางคนไม่สามารถ
ใช่
เรียนพละน้ำได้จะให้เขาเรียนพละบกแล้วเทียบเคียงกันยังไงกับตัวชี้วัด ที่ฝากไว้นะครับทีนี้อ่ะมาถึงเคสที่เราจะสามารถที่จะทำวิจัยได้คือ เด็กเรียนได้ไม่มีปัญหาอากาศปกติดีแต่กลัว ทำยังไงล่ะคราวนี้
ถ้า ถ้าเด็กกลัวก็ เรื่องน้ำใช่ไหมคะก็คือให้เขาเดินลุย คือลุยไปปกติเรื่องน้ำเขาจะทำไงอย่างเช่นเขาขอใส่ห่วงเนี้ยเราก็ให้เขาใส่ห่วงโดยที่ไม่ดำน้ำไม่ก้มหน้าอะไรเนี่ยเรายอม
โอเค
สักพักหนึ่งเราก็พอมาสัปดาห์ที่สองเราเริ่มแล้วอ่ะเริ่มเป่าน้ำก็ก็คือทำเหมือนเดิมก็คือให้เด็กเด็กคนที่กลัวนะคะตักน้ำหรือไม่ก็จัดเกมให้เขา ค่ะโดยที่ไม่เอาหน้าพุ่งลงไปอะค่ะ
โอเคเพราะทำไมอ่ะทำไมไม่เอาหน้าจุ่มลงไปเพราะอะไรครับ
ก็เขากลัวน้ำอยู่เขากลัวหนึ่งสำลักน้ำอะไรอย่างเงี้ยเป่าไม่ได้บางคนร้องเลยแค่บอกว่า
อืม โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์ที่แย่ๆของคนส่วนใหญ่คือหน้าจมลงไปด้วยใช่ไหมเกด
ใช่
เพราะว่าคนเรากลัวมากที่สุดคือพอจมน้ำแล้วหายใจไม่ออกใช่ไหมสำลักใช่ไหมโอเคเป็นเหตุผลที่ดีมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราพยายามให้เด็กเขาคุ้นเคยกับน้ำก่อนโดยการที่ยังไม่เกี่ยวข้องกับอะไรการบล็อกทางเดินหายใจใช่ไหมการสำลักอะไรพวกนี้หลีกเลี่ยงไปให้เขาคุ้นเคยกับกิจกรรมทางน้ำมีการเล่นเกมคือเกมบางครั้งเห็นเพื่อนสนุกสนุกก็เริ่มทำไมละ อยากจะลงใช่ไหมอยากจะไปเล่นอยากลองดูก็ดีที่ให้ห่วงยงห่วงยางนะเพราะบางทีเด็กน่าจะมีประสบการณ์แหละ เนาะ แล้วเป็นไงผลที่เกิดขึ้นเล่าพัฒนาการให้ฟังหน่อย
ก็เริ่มดีขึ้นจากการที่ให้เกมแล้วก็มาดูอีกสัปดาห์หนึ่งก็ก็เห็นเขาแล้วเริ่มแล้วเริ่มดับลงไปนิดนึงอย่างน้อยก็ยังโอเคโดยที่ว่า เขาขอปิดจมูกอะค่ะก็บอกได้ครูรันก็บอกได้เขาก็เริ่มไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆก็จัดเกมให้เขาหลายๆเกม ค่ะ
จนในที่สุดเขาก็เล่นได้ตามปกติเหมือนคนอื่นใช่ไหมครับโอเคก็ดีมากเลยแล้วก็ดูดูแลเรื่องความปลอดภัยดีๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าทำไมเราถึงเลือกใช้เรื่องเกม เพราะมันเป็นการชูเรื่องความรู้สึกใช่ไหม ความรู้สึกคืออยากมันสนุกมันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาดึงความรู้สึกตรงนี้เป็นตัวเชื่อม ใส่ให้เด็กเนี่ยเขาอยากที่จะทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนอยากจะหัวเราะอยากจะร่วมสนุกและเขาค่อยๆกล้าที่จะสัมผัสเนาะควบคู่ไปกับการที่คุณครูพยายามให้เด็กได้สัมผัสน้ำมากขึ้นถูกไหม ค่อยๆสัมผัสจากที่ตื้นตื้นตื้นแล้วก็ลึกลงไปเรื่อยๆเนาะ โอเคก็เป็นกำลังใจให้คุณครูเกตว่าไงมีอะไรจะเสริมไหมลูก
ไม่ไม่มีค่ะ แต่ว่าที่ที่ครูทันใช้เกม เพราะว่าครูทันอยากให้เด็กอะได้ประสบการณ์จากการเล่น
อืม
ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าประสบการณ์จากการเล่นเนี่ย มันก็สามารถพัฒนาการเรียนรู้ ของเด็กได้ โดยที่เกิดจากการเล่น แล้วก็จะไม่มีการกลัวมีทัศนคติที่ดีกับการเรียนว่ายน้ำในทุกๆครั้ง
โอเค
นะ
แล้วเล่นเล่นมันก็มีหลากหลายอย่างนะมีลูกบอล มีนู่นนั่นเนี่ยนะแทนที่เราจะเริ่มแบบการสอนไปเลยโดยที่เราไม่ได้ปรับเรื่องอะไรปรับ
ใช่ค่ะ ใช่
mindset ปรับความรู้สึกนะแรงบันดาลใจของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็ดีที่คิดว่าเป็นทางออกที่ดีเป็นกำลังใจให้ครูทันด้วยรักษาสุขภาพเนาะโอเคก็สำหรับวันนี้นะเดี๋ยวขอปิดรายการนิดนึง
ใช่
ก็วันนี้ขอบคุณครูทันครูเกตนะครับขอบคุณดรยลชัยจงถนอมคุณครูใหญ่คุณนรัตน์ลุกมทุนะครับแล้วก็ ครูพรชนกยิ้มแย้มที่ไปพูดคุยวันนั้นเห็นไปพูดคุยกันที่สระว่ายน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าชีวิตครูสุขศึกษาพละศึกษาก็จะอยู่แถวสระว่ายน้ำตลอดนะครับ ถ้าในวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ